ค่ะ ตอนนี้อยู่ในป่านะคะ พอดีเข้ามาสำรวจป่ามาเก็บผลไม้ป่า ตอนนี้นอกจากจะเจอผลไม้ป่าลิงงอนแล้วนะคะ ก็เจอเห็ดค่ะเพื่อนๆ ให้ดูกันเลยค่ะ ให้ดูป่ากันเลย เดี๋ยวจะโชว์กันเลย เห็ด Kantarell นะคะ เห็ด Kantarell ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เจอเห็ด Kantarell เก็บเห็ด Kantarell กันเลย หนึ่งกอนะคะ หนึ่งกอจะมีหลายดอกเลยค่ะ ดอกจะเป็นสีเหลืองค่ะเพื่อนๆ เห็ด Kantarell ให้ดูกันเลยค่ะ ป่าสวีเดนนะคะ เห็ด Kantarell ค่ะ